นึกอยากด่าใครก็ด่า ทุกวันนี้ด่าพระกันเยอะเหลือเกิน จริงๆด่าก็ด่าในใจสิ <laughs> ด่าในใจห้ามไม่ได้ ด่าในใจยังไม่ผิดศีลนะ แต่ถ้าถ่ายทอดออกมาเนี่ยใช้ร่างกายใช้วาจาถ่ายทอดออกมาเนี่ยผิดศีลละ ไม่เฉพาะด่าพระหรอกด่าใครก็เหมือนกัน ทุกวันนี้วิจารณ์ เวลาสังเกตเถอะคนที่ชอบวิพากษ์วิจารณ์นะว่าคนโน้นว่าคนนี้นะไอ้โน้นไม่ดีนี่ไม่ดีนะ สิ่งที่อยู่เบื้องหลังนะมันคือตัวกู นะ มันคือตัวกูพวกเรานักปฏิบัติเราอย่าไปหลงกล กิเลสตัวนี้ให้เรารู้ทัน กระทั่งการโพสต์ธรรมะนะ โพสต์ธรรมะเนี่ยบางทีตัวกูยังแทรกอยู่เลย เอาธรรมะหลวงพ่อไปโพสต์นะนี่อาจารย์กูนั่นแหละกูไม่ได้ตัวกูไม่ได้นั่นก็อาจารย์ของกูอีกแล้วนะเออ อาจารย์กูดีกว่าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์มึงไม่ดี <laughs> นี่กิเลสนะ รู้ทันเข้าไปรู้ทัน เวลาเราจะพูดเวลาเราคิดนะเวลาเรากระทำตัวกูมันซ่อนอยู่ข้างหลังให้คอยรู้ทันมัน ต่อไปมันจะครอบงำเราไม่ได้นะจะเหลือเหตุผลล้วนๆเลยเหลือแต่ความเมตตากรุณาที่ทำงานขึ้นมา อ่ะคนสุดท้ายทุกข์จะแย่แล้ว คนนี้ทุกข์ที่สุดในห้อง
กราบนมัสการหลวงพ่อค่ะ อ่าครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ได้มา เจอหลวงอ่าไม่ไม่ไม่ใช่ได้
แล้วฟังมานานยัง
ฟังมาหลายปีแล้วค่ะ
เออ ก็ดูก็ใช้ได้นะ รู้สึกไหมว่าเราเปลี่ยนไป
รู้สึกค่ะ
เมื่อกี้อยากพูดรู้ไหม
รู้
นั้นมันดันขึ้นมากลางอกใช่ไหม
รู้
มันปุ๊บขึ้นมา
มันมันดันแล้วก็มัน
มันดันนั่นแหละ
มันจะจุกอยู่ตรงกลางอก
ใช่มันอยู่กลางอกแหละนะให้รู้ไม่ห้าม สุขทุกข์ดีชั่วก็ผุดขึ้นมาจากกลางอกนั่นแหละนะยกเว้นสุขทุกข์ทางกายนะ แต่ถ้าสุขทุกข์ทางใจนะผุดขึ้นกลางอกทั้งนั้นนะ
ค่ะ ค่ะ
เห็นไหมมันผุดได้เอง
มันมันผุดได้เองค่ะเห็นค่ะ
เออเห็นไหม บังคับไม่ได้ งั้นดูต่อไปนะ สุขทุกข์ดีชั่วเนี่ยหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไป มาเองไปเองบังคับไม่ได้ ดูอย่างนี้เรื่อยๆดูจนใจมันพอ
ดูไปเรื่อยๆเลยใช่ไหมคะ
เห็นไหมใจอยากพูด ก่อนที่จะพูดออกมารู้สึกไหมมันมีความอยากพูดเกิดขึ้น
ตอนนี้มันแน่นหมดแล้วอะค่ะ
อะไรนะ
ตอนนี้มันมันแน่นนะคะมันแน่นเรา
มันตื่นเต้นอ่ะ
ตื่นเต้นมันปนไปหมดเลยค่ะ
เออ เออ แล้วมีใครมาด้วยหรือเปล่าวันนี้
อืม จริงๆวันนี้มาคนเดียวอะนะคะแต่ว่าก็ได้ชวน
เหรอ
ชวนอ่าพี่ที่รู้จักมาด้วย
อืม อืม
จริงๆคุณพี่อยากส่งกันบ้านแต่ว่าคิวเต็ม
อืม ส่งกันบ้านหลวงพ่อจริงๆไม่ค่อยจำเป็นนักหรอกสังเกตไหม ที่คำถามแต่ละคำถามนะมีคำตอบอยู่ในซีดีทั้งนั้นเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาเราสงสัยนะมีวิธีถ้าไม่เจอหลวงพ่อ นะ หยิบซีดีมาแผ่นหนึ่งนะคิดถึงพระพุทธเจ้านะ บอกว่าลูกเนี่ยสงสัยเรื่องนี้อยากได้คำตอบแล้วไปเปิดฟังอะมีคำตอบ
ใช่ค่ะ
มีแน่นอน ทำไมมี เพราะสิ่งที่หลวงพ่อสอนนะพอแล้วล่ะสำหรับการปฏิบัติ ครอบคลุมการปฏิบัติมากพอละ งั้นเราเปิดซีดีฟังนะค่อยๆดูอย่าเข้าข้างตัวเองเท่านั้นแหละ ค่อยๆดูค่อยๆสังเกตเดี๋ยวก็มองออก กิเลสของคนอื่นหรือกิเลสของเรามันก็เหมือนเหมือนกันนั่นแหละ ความสงสัยของคนอื่นความสงสัยของเรานะโดยหลักแล้วก็เป็นแบบเดียวกันสำนวนโวหารที่ถ่ายทอดอาจจะต่างกันนะแต่หลักก็มีแค่นั้นอ่ะ งั้นไม่ต้องตกตกใจว่าไม่ได้ส่งกันบ้านนะ ใช้ความสังเกตใช้โยนิโสมนสิการสังเกตเอา อ่ะได้สิบสองคนแล้วว่ามา
ขอกราบขอบพระคุณหลวงพ่อที่ได้เมตตาแสดงธรรมและตอบคำถามเกี่ยวกับการปฏิบัติครับ ลำดับต่อไป พวกเราทุกคนจะร่วมกันถวายสังฆทานแด่หลวงพ่อกับผมขอเป็น ตัวแทนกล่าวคำถวายครับ